ทุกคนตอนนี้ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับทุกคน ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนเลย กับการเล่นสล็อตครับ เฮ้ยแม่งตอนนี้มีเงินเป็น เก้าพัน แล้วอ่ะ โอ้ตกใจกูตกใจตกใจมาก ตกใจมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาเล่นเกม Jungle Delight ป่าแห่งความปิติอุ้ยความปิติยินดีความดีใจปิติยังไงเพราะว่าได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันสาเหตุที่เล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์เหนียวหนึบเหนียวหนึบตัวนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่แจกเงินเรานั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับด้วยทุนเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะได้กำไรกลับไปหรือเปล่านะ ปีติจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นที่เบ็ด เยอะๆเลยได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับเราได้ทุนมาเก้าเก้าเก้านะครับเป็นเลขมงคลเพื่อจะน้อมนำให้เราแบบว่าโอ้ยมีโชคกับเขาบ้างนะครับผมอ่าเริ่มต้นที่เบ็ดห้าสิบกันเลยแล้วกัน ไปเริ่มกันเลยครับ อ่ะ หมุน free spin ไปเลยครับโอ้ไม่ใช่ฟรีนะครับอันนี้จ่ายเงินครับสิบรอบครับไปแบบเทอร์โบนะครับ ไปเลย มาครับไวเข้าไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหรวดเร็ว ไปเลยครับรวดด่วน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 นี่ครับได้กล้วยครับโอ้โหเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกได้เงินเท่าไหร่ครับ โอ้ แม่เจ้านะครับผมกระมังคู่ถังมังหม้อนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท โห เหนียวหนึบเหนียวหนึบนี่มันแจกอีกแล้วครับทุกคนได้กล้วยอีกแล้วฮะ เอ้า เฮ้ยได้อีกแล้วเหรอหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาททำไมแตกดีจังเลยครับเพลงเกมนี้นะครับผมโอ้โหไม่น่านะครับถึง คนที่เขาเล่นแนะนำมาให้เล่นนะครับ โอ้นี่เห็นไหมมันมันไม่ได้ก็มีนะทุกคน เดี๋ยวจะว่าแตกดีระบบผมแอนนี่อีกเป็นเว็บหน้าม้าอีกก็ไม่ใช่นะเห็นไหมล่ะมันเว็บหน้าม้ามันกดได้เนี่ย เนี่ยมันกดได้มันเล่นได้เหมือนปกติจะหน้าม้าอะไร เนี่ยมันแจกอีกแล้วสับปะรดอ่ะทุกคนเท่าไหร่ อุ้ย ทำไมมันแจกดีอย่างนี้อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ห้าใบเหมือน ห้าใบเหมือนนะครับผมทุกคนได้ดีมากเลยอ่ะ โอ้โหงั้นขอเบ็ดร้อยเลยแล้วกันถ้าจะให้ดีขนาดนี้นะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ให้เยอะจัง เว็บนี้ให้เยอะจังทุกคน เฮ้ยแม่งตอนนี้มีเงินเป็น เก้าพัน แล้วอ่ะ โอ้ เชี่ย ตกใจกูตกใจตกใจมาก ตกใจมากไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อน กลัวเสีย มันจะมันจะเอาคืนไหมเนี่ย กลัวมากเลย ดูสิคลิกนึงได้ไหมโอเคไม่กล้าละ ถ้าคลิกคลิกแล้วไม่ไปกลัวมันไม่ได้อะ เนี่ยกลัวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำใจก่อนกลัวมันจะกินคืนไม่ใช่อะไรหรอก ทุกคนตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับทุกคน ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนเลยกับการเล่นสล็อตครับ แล้วแบบไม่ได้เข้า free spin ไม่ได้เข้าแบบอะไรเลยแต่แจกอะแจกมากอะแจกหนักมากอะ เดี๋ยวขอตัวไปถอนก่อนนะครับทุกคนแบบนี้คือมันได้เยอะมากจนเราตกใจอะไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยครับทุกคน ปกตินี่จะได้ประมาณ สามพัน สี่พัน อย่างเงี้ยครับ ห้าพัน รอบนี้คือ บ้ามันใช่เหรอไหนกดอีกรอบดิ โอ้ โอเคเนี่ยถ้าปกติคือจะได้ประมาณห้าสิบ หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้มันแจกเยอะมากกลัวมันกินนะครับทุกคน งั้นคลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปถอนก่อนเพราะว่า กลัวตัวเองจะโลภกลัวตัวเองแบบยิ่งได้เยอะยิ่งจะเล่นเบ็ดเยอะแล้วมันก็จะยิ่งกินแล้วก็กลัวมันหมดไปก่อนนะครับทุกคนเป็นธรรมดาแหละที่คนเล่นสล็อตจะกลัวมันหมดใช่ไหมครับทุกคนงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับทุกคน ลองไปเล่นกันดูนะครับ อาจจะได้เยอะแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนลองไปเล่นดูก่อนนะครับ สนใจกดคำอธิบายเพิ่มเติมด้านล่างนะครับมีมีให้กดเข้าไปเล่นนะครับผมก็คลิปนี้ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับผมอันนี้ผมเพิ่งเคยได้แล้วก็ทำคลิปพอดีแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมงั้นตรงนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ